To Mobile Legends!
โอเค อยู่กับจอว์เฮดแทงครับผม
5 seconds till the enemy reaches
โอเคเดี๋ยวไปเลนกลางดีกว่าของเพราะว่า
Smash them!
ฝั่งเรามีแฟนนี้ด้วย กลัวฝั่งตรงข้ามมาป่วนนะ ฝั่งเขามีมินซิต้าด้วยนะคนที่5เลือกมินซิต้า เขาเอามาแก้ทางแฟนี แน่เลยเพราะว่าฝั่งเขาได้มาทีด้าเลยไงเป็นแทง เขายังเลือกมินซิต้าอีก
Is JAWHEAD too strong for you?
ไม่โดนไม่โดน มิซิต้าแทง แล้วมาทิด้าเป็นเล่นเป็นอะไรวะเป็นเวท support อ่ะเวทอ่ะ โอเค เฮ้ยมิซิต้ามันจะไปไหนมิซิต้ามันจะไปไหน สวยเฮ้ย double kill เย็ดเค เอาเรื่องแฟนีของเราเอาเรื่อง ไม่ธรรมดาอุ้ยโดน stun
Strong for you?
เคลียร์ครับเคลียร์ตรงนี้ครับ โปเกมอน กระหล่ำปลี โอ้โหแฟนี่ดูดิ โยนสลิง ต่อหน้าต่อตาเลยโยนสลิงและ double kill อะไรเมื่อกี้ โยนสลิงยังว้าว
Why are there so
โอ้ยโดน stun แล้ว มันเข้ายากด้วยนะเวลาเจอมิซิต้าเนี่ย เวลาเรากด skill 2ไปหามิซิต้า โดน stun ตลอดเลย มาดิคลิน คลินนี่เจ็บมากเลยนะโอ้โห ต้องระวังคลินให้ดี ใจเย็นครับ
Huh? Why are there so many
โยนมาดิโยนมาดิ มาดิเอาไม่มีเอาไซคอบโอ้โหนึกว่าไซคอบอยู่ตรงนี้ โยนฟรีเลยเมื่อกี้ ใจเย็นครับอยู่ตรงนี้ไม่กลับใช่ไหมเจ็บนะเจ็บนะ skill 1เจ็บนะไม่โดน อย่าประมาท skill 1ของจอเฮดนะมันเจ็บมากเลย skill 1จอเฮดอ่ะ มันยิง missile ออก ถ้าเล่นเป็นสาย damage โอ้โหโคตรเจ็บ skill 1ของจอเฮด ต้องระวังด้วย โยนไปเด ได้ไหมสักตัว ไม่ได้ปะ มาทานตัว jungle ของเขา สวยครับจากการตัว jungle ของเขาได้ โอ้ slow โอ้ย flicker ไปก่อน เมื่อกี้ผมจะโยนบาดังออกไปนะ สวยครับ ได้ไหม แฟนี สวย สวยครับหนึ่งสลิง มานี่เด้ สวยเฮ้ย นาธานมา โอเคนึกว่าจะมา โอเค รอก่อนครับ มิซิต้าไปเลนบนแล้วอ่ะ จริงๆคลินต้องไปเลนบนนะ <laughs> เลนล่างเป็นเลน EXP เปิดปลายเพื่อนครับ โอเคคลินอยู่ตรงนี้ สักตัวดิสักตัวดิมาดิ โอ้โหยันติเฮ้ยโดนตัวนี้ไม่เอา โดนคลินยิงเกือบเจ็บเกือบตายนะ คลินเจ็บมากเลยเฟนีโดน
Is JAWHEAD too strong for you?
ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โหไปได้ว่ะ เฮ้ยตายนะตายนะตายนะโอเคสวยครับไม่มี ulti ลิเลียแชนติไปแล้วเมื่อกี้ ตอนที่เรายก โอ้โหมันอยู่ในเป้าหมายยกไม่ได้ ลิเลียหาย
Huh?
เขาน่าจะเอาเต่า
Why are there so many bad guys?
อยู่ในป่า เวลาเข้าป่าเนี่ยเอาตัวนี้ครับตัวนี้นาธาน เรียบร้อย ต้องโฟกัสตัวให้ถูกนะโฟกัสตัวที่เป็นตัว jungle เฮ้ยคลินคลินโอ้โหคลิน เจ็บมากเลยโดนคลินเนี่ย คลินคลินคลิน ได้นะสามตัวน่าจะได้นะ สวยครับ ฆ่าคลินได้ เล่นจอเฮดเวลาเข้าป่าเนี่ยพยายามใช้ skill 2นะกดรอไว้เลย เวลาจะเข้าป่านะกด skill 2แล้วก็ skill 1รอไว้เลย เพราะว่า skill 1มันมี damage ด้วยแล้วก็ skill 2เวลามามีตัวมาเราก็จะทำแบบนี้ไงโอ้โหโอเคใช้ ulti ไปแล้ว โอเคเรียบร้อยครับโดน skill 1ของจอเฮดมันแรงเหมือนกันนะอย่าประมาท มาดิโอ้ยนิดเดียว โอ้ย
Why are there so many bad guys?
มาดิมาดิ โอ้ยไม่โดนไม่โดนตายนะตายนะเรียบร้อย นาธานทำอะไรวะนาธาน เป็นแทงต้องโฟกัสตัว jungle ฝั่งเขานะ เราอย่าโฟกัสแทงไป กดผิด ผมจะกดโจมตีเมื่อกี้ มานี่เด้มานี่ กลายเป็นกดถอยเลยมานี้จะไปไหนสวย นี่เลียมา โอเค ใจเย็นนะใจเย็น ทำมันตาเลยดีกว่า ระวังระวังระวังหมานี้ โอ้โหแชนติไปแล้วโอเคโอเคแชนติไปแล้ว ถอยถอยครับมีคลินอยู่เจ็บหนาคลินเนี่ย5 นาทีก็เจ็บแล้วคลินเนี่ย ได้แค่1 ชิ้นก็เจ็บเฮ้ยลิเลียลิเลีย มานี้ลิเลียไม่มี ulti เลยใช่ไหมเมื่อกี้ มานี้ไม่มี ulti เลยใช่ไหม เรียบร้อยครับ มานี้โอ้ไม่มี damage เอาดิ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  โอ้โห
Where's my mommy and daddy?
มันมีมาทิด้าพาโยก เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวมีซิต้าโดนมีซิต้าดึง ใจเย็นใจเย็น เอาต่อดีกว่าเอาต่อ มีซิต้ามา โอเค เราได้สวย สวย สวยเอามันโฟกัสเรา เฮ้ยถอยถอยถอย เอา ถอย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 
So many bad guys.
ไปดีกว่า
Our turret has been destroyed.
มาทีด้าโฟกัสเรานะเมื่อกี้ใส่เปิด ulti ใส่เรา ตัวเองเป็นแท้ง ไม่มี damage นะถ้ามาทิลด้าเป็นสายเวทนะ โฟกัสเราได้แต่นี่มาทิลด้าเป็นแท้งโฟกัสตัว โฟกัสเรา
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยหวานหวานโดนว่ะ มานี่มานี่มานี่
An ally has been
สิเรียบร้อยครับหวานโดนมานี่มานี่มาตรงนี้ตรงนี้
Request backup.
เขาต้องกลับมาทางนี้แน่นอนครับ เขาต้องมาเลนกลางแล้วก็กลับมาทางนี้ ผมรู้ไง นี่ยังไงก็ว่าแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดักปลา เป็นไงเป็นไงเรียบร้อย ถ้าเป็นเราก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะเวลาเราไปแก๊งเลนบนเราก็กลับมาทางนี้เหมือนกัน ผมรู้ไงผมรู้ไง เราต้องแอบป่าอย่างนี้แหละ
Where's my mommy and
เล่นดักป่า โอเค ตีป้อมมาตีป้อมอย่างเดียว
Your team destroyed a turret.
โอเค สวยพี่สวย เฮ้ยมีบัฟมีบัฟ มาหรือเปล่ามานี่ มานี่มานี่นี่เฮ้ยหวาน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 โดน หวานโดน ถ่ายหวาน
Legendary.
เพนี่เพนี่เพนี่ เรียบร้อย เอ้ยพี่เคอร์หนีดีกว่าเฮ้ยมันมา ถอยถอยถอยไม่เอาถอยถอย ได้นะได้นะโอ้โดนสตัน ถ่ายดีกว่าไม่เอาแล้ว สวย สวย double kill เฮ้ยไปโอ้โดนคลินยิง ใช้ขอบหาย <laughs> กลับบ้านนะครับ แรงมากเลยคลินเนี่ย มันไม่ได้ออกคลิกนี่หว่า เอาเกราะอะไรดีวะ เกราะอะไรดีวะป้องกันคลินเนี่ย อันนี้เป็นเกราะใบมีดไม่ได้อันนี้เกราะโบราณดีกว่า คลินมันใช้ skill เรียบร้อยของหวานโดนแน่ๆ สวยบินได้ สวยสวย มาดิมาดิมาดิ บินไม่ได้นะเฟนี่บินไม่ได้ อยู่ใน ulti ของ โอ้โหโดน stun อีกยกหนึ่งครั้ง สวยครับ ไปละโอ้โหยังโดนยิงอีก ถอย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 ไม่เอาถอยโอ้โหถอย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  ถอย ตาย ไม่เป็นไรครับใช้ขอบรอด โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นาธานยังไม่นาธานไม่ทำอะไรเลย077บาดังโดนว่ะพยายามดูแผนที่ตลอด ตัวหลังครับส่วนนี้ครับ โอ้โหเปิดนติเลยโอ้โห เรียบร้อยครับแผนนี้ มาปุ๊บตายทันที
Where's my mommy and daddy?
<laughs> คือ มันบินมาแล้วก็ มินซิต้าเปิด ulti ไง คือมินซิต้าเปิด ulti ก่อนแล้วเฟนีมันบินมา
Strong for you?
ไปไม่เป็นเลยเฟนี ตายในโดนตีน เรียบร้อยแล้วเพื่อนเราโอ้โห ตายนะ หมานี่ โอ้โหไม่ตายว่ะ หมานี่โอ้ไม่ตาย มินซิต้าแทงโอ้โหเราตายเนี่ยเรียบร้อย มีประเด็นแล้วแต่ว่าคลินดันป้อมว่ะ สวยวันได้บิน สวยครับฆ่าได้ด้วย คลินดันป้อมว่ะคลินดันป้อมไม่ได้ไม่ได้ คลินมา หมานี่ดิขุดทำไมตายครับ โอ้โห flicker เดี๋ยวเลยนอนนี่เลยนอน เมื่อกี้กดหายตัวทำไมไม่รู้ โอเค
Where's my mommy and daddy?
พอเขาหายว่ะ นาธานหายไปไหนโอเคนาธานเอาบัฟอยู่
Why are there so many bad guys?
ใจเย็นครับใจเย็น เวลาหลอดเกิดเราต้องโซนที่หลอดแล้วล่ะ ตายนะตายนะใจเย็นครับใจเย็น
Is Jawhead too strong for you?
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ยลำหน้า โอ้ยตายแน่ตายแน่ตาย ไปที่มานี่พลาดแล้วมึง
Can Jawhead get hurt?
เราเสีย flicker แล้ว ใจเย็นใจเย็น หวานหวานนโอ้โหสวยสวยสวย สวย สวย ใครวะตัวนี้เออโดนแทงอยู่ว่ะ สวย โอ้โหไม่โดน ไม่เอาไม่เอาหลอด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 เลยหลอดเลย ต้องเอาหลอดแล้วล่ะฝั่งเขาตาย3ตัว แล้วก็ตัว jungle ฝั่งเขาตายด้วย นาธานตาย
Why are there so many bad guys?
โอเคครับ มินซิต้าน่าจะเคลียร์เลน เราเปิดป่าดีกว่า โอเคไม่มีใครมาสวย กลับบ้านเราดีกว่า
<laughs> Is Jawhead too strong for you?
ไปเติมเลือด นะ นาธานเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ
<laughs> Where's my mommy and daddy?
รอหลอดก่อนนะครับ เราจะไปพร้อมหลอดนะครับผม เปิดระบวกแล้วโอ้โหมานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่สวยครับตายแล้ว สวย เอาตัวนี้ครับตัวยิงฟรีเนี่ยคลีนเนี่ย มิซิต้าตายอะไรมานี่จะไปไหนมานี่ โอเคใช้อันติไปแล้วใช่ไหม โอ้ยจะตายจะตาย โอเคเรามีอมตะนี่ <laughs> สวยครับตายเสียดัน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  ไม่หลอดอยู่เลนล่างนี่หว่าโอเคสวยครับ คลีนตัวเดียวน่าจะเอาได้อยู่แต่ว่าเราไม่มีเลือดวะเอานี่ครับหมวกคำสาปหมวกไม่ใช่หมวกคำสาป หมวกสีเขียวเนี่ย สวยครับเป็นนี้ปาด เป็นนี้ไม่ธรรมดาว่ะ โอเคสวยครับ ตายหมดแล้วสวย จอเฮดแทงครับ มันยังเล่นได้อยู่นะจอเฮดแทงยังเล่นได้อยู่ นักแข่งเขาจับดู ยังเล่นได้อยู่ โอเค